สบายดีพี่น้องมาเด้อกินหมักหวดเด้อ หมักขี้หวด เห็นบ่แดงๆนะ หมักหวดได้นี่ นี่หมักขี้หวด หมักขี้หวด หรือหมักหวดขาด นี่ เต็มมือ โอ้แดดแดด ของกระป๋อมกับบ่ได้อ่ะ มันแดดโอ้หล่นมาละ มาขี้หวด ของกระป๋อมบ่ได้เห็นหยัง กระป๋อมตัวเดียว ขี้กระป๋อมตัวเดียว กับมาหวด มาเก็บมาหวดเลยเห็นมาหวดเลยเก็บมานะ แซ่บได้มาหวดอันนี้มาหวดน้อย มาหวานคักเลย